หลังจากที่รถอัดหินนะครับได้ทำงานไปนะครับ ก็จะเห็นหินจะยังไม่ค่อยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ มีหิน ขึ้นมาค้างอยู่บนหมอนนะครับกับเครื่องยึดเหนี่ยวรางนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็จะเห็นหลุมๆนะครับ ซึ่งเกิดจากการ ที่งาแทงอัดหินนะครับ ก็จะ ทำงานต่อนะครับ โดยใช้รถเกลี่ยหินนะครับ มีจะมีใบปัดนะครับ ไม่ให้หินค้างอยู่บนหมอนนะครับ แล้วก็บางเครื่องยึดเหนี่ยวรางนะครับ ซึ่งจะ ไม่สะดวกต่อการซ่อมบำรุงนะครับ แล้วก็ดูไม่เรียบร้อยสวยงามด้วย รถคันนี้คันนี้ครับก็จะทำหน้าที่ปัด หินที่ค้างบนรางออกนะครับ ในชุดอุปกรณ์นั้นนะครับ ก็จะ มีใบปัดนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นว่าหลังจากที่ทำการปัดหินออกไปนะครับ เราก็จะเห็นหมอนชัดเจนนะครับ เห็นเครื่องยึดเหนี่ยวรางชัดเจน ไม่มีหินค้างอยู่บนหมอนแล้วนะครับ อาจจะมีเศษเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับ แต่ไม่เป็นผลนะครับ
นะนะเขานะแต่ถ้ายกเยอะก็ต้องโอบโอบโอบก่อน อันนี้เรายกแค่ตัดตานิ่งอย่างเดียว
อ๋อ ครับ ครับ
นะพอ ปัดตกสวยเลย เต็มพอดี
อืม ครับ ก็เรียบร้อยสวยงาม <laughs> นี่ครับ ก็เห็นใบปัดนะครับทำหน้าที่อยู่ เราก็เห็นอย่างรางจุดนี้นะครับ จากเมื่อกี้ที่มีหินค้างอยู่บนหมอนกับเครื่องยึดเหนี่ยวรางก็จะไม่เห็นแล้วครับ ถูกปัดออกไปแล้วครับ ก็จะทำงานควบคู่กับรถ อัดหินนะฮะ นี่ครับมองดีๆนะครับจะเห็นใบปัดอยู่ เดี๋ยวจะถ่ายดูชัดๆทีนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นก่อนการทำงานนะครับจำภาพนี้ไว้นะครับ จะเห็นว่าเราแทบจะมองไม่เห็นเครื่องยึดเหนี่ยวรางกับหมอนเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เมื่อ ทำการปัดหินแล้วจะออกมาเป็นยังไง นี่ครับจะเห็นนะครับ เทียบกันตอนหลังนะครับ อันนี้คือหลังทำการ ตัดหินไปแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหมอน แล้วก็เครื่องยึดเหนี่ยวรางนะครับ ชัดเจนเลยครับ อันนี้ก็คือกระบวนการทำงานนะครับ